สวัสดีครับวันนี้พาดูรถซิ่งครับ สเต็ป56ดันโลครับ จะ
เออ
สเต็ปเอ้ยรถ
50
สไตล์พิจิตร
50
เฮ้ย
50
ว่าโครงการหน่อยมา
อืม
ทำอะไรเนี่ยนี่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยเอาเรื่องจริงเลยทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่แล้วลื้อทำไมสภาพนี้
ปรับ ว่ามันขับไม่ได้เอาให้มันขับได้
ทำได้อ๋อนี่รถมันไม่ตรงรุ่นเลยเนี่ย
ต้อง
ทำไมมันเหมือนรถเชงเลยคันนี้
ไม่เหลือ รถหนักอะอาร์มเดิมเนี่ยเดิมได้ยังไม่เจอ
อ๋อ ไม่ใช่นี่อาร์มเดิมมันต้องนี่อาร์มเดิมเหรอ
เดิม
แล้วทำอะไรไหนคุยให้ฟังหน่อย
ไม่เป็นไร
เนี่ยที่ว่าถ้าสภาพเนี้ยทำอะไร
ก็ถามมันวิ่งได้ก่อน
อ๋อ
รถมันเหลือแต่โครง
แล้วรถเรารถทรงอันนี้ปะรถโซนเด็กพิจิตรใช่ไหม
ไม่ใช่นครปฐม
เออเขาถมไหมเขาถมก็เทพวันนี้นะ
เออไม่ใช่ละ
ให้ดูรอบๆครับ เบาะฮอนด้าด้วย นี่เบาะแฮมเบอร์เกอร์
เอออยากว่าจะปาดแล้วทีปาดแล้วไปสับมา
เดี๋ยวติดฟังเสียงกันหน่อยป่ะอ่ะ เสียงนะ โอ้โห
อย่างก็จะหลุดเดี๋ยวไม่มีคนจับ
ลองขับไปลองขับดู
ไม่ได้ท่อจะหลุด
รู้ไง
พอบีบเลยก็จะหลุด
แซฟตัวนี้หน่อยใกล้ๆ
ไอ้ท่อหลุดเลยไม่ได้กลัว
ไม่หลุดหรอกไป รถมารถมา
มีช่องว่างเกียร์ อยาก มันมีช่องว่างเกียร์
เนี่ยเกิดคลัตช์พังนิดหน่อย
ท่อมันจะหลุดเสียไม่กลัว
ลูกอะไรบอกก่อนลูกอะไร
50
50 50สภาพมันโหดอ่ะไฟก็ไม่มี
โอ้
เจ๊งแน่นอนกันนี้
ไปไอ้นั่นครับ
ยกล้อเลยยกล้อเลย
ไม่ได้ขาดยืดท่อหลุด
ไม่ เอา เฮ้ย
เอายัง
ไปเลย
ไม่ได้
เอาตัวเอาเท่าที่ได้
ท่อหลุด
ที่ได้ มันโหดจังวะ
ไม่มีช่องว่างมันแตกเกียร์ไง
ปึ๊กเลย มานี่ก่อนนี่ก่อน
ออกไม่ได้ ไป25เนี่ย
ฮะ
25
เอ็ดเก้สเตอร์25ด้วย
เฮ้ยออกอย่างแก่อยากจะหมดยางจะแตก
เท่มากคันนี้
โตครับหมดว่า หลังเข้ามาเรือ
เดี๋ยวนี้ให้ดูอะไรนะตอนนี้ก่อนเดี๋ยวก็ รถ อันนี้ประมาณ 99% แล้วที่รถเสร็จ
โอ้ไม่ใช่
เหลือ 1% ครับที่จะ
เพิ่
<laughs> เพิ่งอะไร
ง 40%
40%
โอ้โห 35% เดียว
40% นี่มึงคำนวณจากอะไร
นะสภาพรถ
ใช่เหรอ
ได้
และอีก 6% อะไรเสร็จไปแล้ว 40%
ได้
และอีก 60% นี่คืออะไรบ้าง
อะไรเป็นเครื่องแล้วอะไรอีกเนี่ย
มีอะไรบ้าง 60% ลองว่ามาเลยอ่ะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ครบ100อ่ะ
ตรงสภาพรถและข้างในเครื่อง
ข้างในเครื่องนี่จะทำอะไร
ไม่ได้บอกไม่ได้
ไอ้บอกหน่อยบอกหน่อยเดี๋ยวป๊อป FC เยอะแล้วเนี่ยเขา
โอ้ย
ถาม
FC
เอาจริงอย่างเรื่องจริง
13
53เขาไม่เชื่อหรอกว่าทรงมันโหดจัด
โอ้ยังไงสั่งเดิมๆเลยอ่ะ
ทรงกับวัยรุ่นยุทธยาเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูครับของแต่งกันนะ ล้ออะไร
ล้อโยโก
โยโก
1.4
เท่าไหร่เท่าไหร่
โยโก 1.4
เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่
คู่เนื้อ
ไม่มึงซื้อไปข้างเดียวเหรอ
จำไม่ได้ของแท้ไง
พันว่า
ไม่รู้900มั้ง
900 900อ๋อ900โชคครับโชค น็อตกึ่งมือครับโอ้โห
รถที่ เอาใส่มาก่อนให้มันไอ้นั่นวิ่งได้
ก็วิ่งได้ โชคเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
โชคอะไรโชคอะไร
ชกที่
โชคพี่ โชคยี่ห้ออะไรโชคพี่
ชกเดิม110
อ๋อ นี่ท่อที่ไหนครับ
ก
กบไหนครับ
บางเลน
กบบังเลยครับ ก็โหไม่อยากจะ ถ่ายเลยมากคันนี้อะไรมันแน่นเหลือเกิน เฮ้ยมี แกนล้ออะไรอ่ะ
นะ
แกนล้อ
ไม่รู้ของนายเอเหรอ
อ๋อยี่ห้ออะไรมันนะรอดนะเอ
ไม่ใช่
สเตอร์25ครับโหดีมคันนี้สุดยอดครับ ยางเท่าไหร่อ่ะเผื่อมีเขาชอบทรง
50 เรียบร้อยแก้มเตี้ย
นี่ครับล้อ 100
แต่หน้ามันแก้มสูงแก้ม โอ้
สติ๊กเกอร์ร้านไหนครับ
พีเอลชอบ
เราจะร้านที่ไหน
บ้านหนูเนี่ย
โอ้ยมีร้านด้วยโอ้โห เด็กแค่อายุแค่ม.1 มีร้านอะไรแต่งรถร้านหนึ่งอะ
เฮ้ยไม่ใช่ม.1 15แล้ว
<laughs> เด็กอายุแค่ม.1 เอ้ยวะม.
ว้า
อะไร
15
แล้วตอนนี้ม.อะไร
ม.2
ม.2 เฮ้ยยังไม่เปิดก็แสดงว่ายังไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเทอม
แล้ว เปิดแล้วเปิดออนไลน์
เปิดอะไรไม่ใช่เปิดครับตอนนี้อายุ15ยังอยู่ม.1 ครับ
เฮ้ยม 2
เราเรียนแบบประหยัดครับอันนี้ ก็เดี๋ยว วันนี้ครับ อุ้ยไฟหน้าอะไรอ่ะ ไฟหน้าอะไรอ่ะ
ฮะ
ไฟหน้าอะไรอ่ะตัวไหนอ่ะ ไฟหน้าอะไรอ่ะ
มันยังไม่ได้ใส่
อ๋อยังไม่ใส่เหรออ๋ออุ้ยดูผมกัด
กุชชี่เบล
คุณกัดแล้ว
กุชชี่
กูชิเบลยี่แต่ก็ดึงอ่ะ
นะ
ดึงอ่ะ
เฮ้ยอย่างวะ
ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้น้อง เอาไปเก็บก่อนเพราะว่า มันเหลืออีกเราจัดสภาพมาแพงมากคันนี้